คู่ที่2คู่ที่2เอ้ยคู่นี้เราแกะไปแล้ว คู่ที่2คู่ที่2นะครับ SKECHERS AERO SPARK Design with Aerodynamic in mind SKECHERS Running นะครับ Aero Spark นะครับ Aero Spark ในตระกูล Aero ของ Skechers จะมี 3 รุ่น3รุ่นนะครับ มี Spark มี Tempo ด้านหลัง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งชื่ออะไรนะ Burst Aero Burst นะเดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันนะครับ Aero Spark นี่ Aero Spark Tech Spec นะครับ Hyperburst Ice อ๋อสเก็ตมีโฟมเป็น Hyperburst Ice มี Arc Fit มี Arc Fit ด้วยนะครับ Carbon Infuse แล้วก็ Goodyear โอเค เคลียร์ไอ้คู่นี้ไม่มี Arc Fit Tempo ไม่มี Arc Fit แต่ใน Spark มี Arc Fit ครับแกะออกมา โอ้นี่จะอันนี้เหมือนซีรีส์ของนี่เลยอะ GOrun Line อะไรเงี้ยใช่ไหมเท่าที่ดูนะ เท่าที่ดูแล้วรู้สึกมันมีกลิ่นอยู่ คือมันเดี๋ยวต้องลองครับ ต้องลอง แต่ดูดีไซน์ก่อน ดีไซน์นี่มาแบบเป็นเฉดเดียวกันแล้วนะ Aero Aero ยุคใหม่ของ Skechers Running นะครับ หลังจากที่เงียบหายไปเป็นหลายปีเฮ้ยไม่ถึงหลายปีประมาณปีกว่าๆนะครับ ผ้าเป็นผ้า Engineer Mesh แต่มีความหนาถ้าเทียบกับตัว Tempo นี่หนากว่า Arc Fit เขาผมชอบ Skechers ชอบมีแบบเนี้ยมีแบบมีแท็กติดที่ด้านหน้า แล้วผมเชื่อว่ามีใครหลายคนไม่เอาออกนะ ใครไม่เอาออกบ้าง คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ โลโก้ตัว S ใหญ่ๆนะครับ ที่ข้างเท้าแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ดีไซน์เป็นเส้นสายลวดลายให้ดูซิ่งขึ้นนะครับ Aerodynamic นะฮะ โฟมเป็น Hyperburst Ice นะ Carbon Infuse อยู่ด้านใน เดี๋ยวต้องไปหาภาพใครจะมีผ่าครึ่งบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปลองดู Outsole เป็น Goodyear ครับ วางแบบนี้นะครับ เหลือพื้นที่นะครับ ทอนพื้นที่ของ Outsole ลงเพื่อให้น้ำหนักมันเบาขึ้นนะฮะ Arc Fit สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มการเสริมอุ้งเท้าเข้ามาด้วยเทคโนโลยี Arc Fit ของ Skechers ยังคงส่งต่อมาถึงที่รองเท้ารุ่นนี้นะครับ บุนุ่มรอบข้อเท้าทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบหนา ซึ่งถ้าเทียบกับดูหน้าตาของตัว Tempo แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว Tempo เนี่ยมันออกแนวซิ่งมากกว่าเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น upper ที่บางกว่านะครับ ลิ้นรองเท้ารอบข้อเท้าบุข้อเท้าทุกอย่างบางกว่าหมดเลย ตัวนี้เป็นผมคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นรุ่นแบบ Daily Trainer ลองสวมเลย Aero Spark จาก Skechers นะครับ Insole ถอดได้ โอเค Insole ถอดได้ด้วยราคาเท่าไหร่ คู่นี้ 5,990 Aero Spark อยู่ที่ 5,290 ครับ Tempo 5,990 Spark อยู่ที่ 5,290 นะครับ สวมเข้ามาแล้วนะครับ พอเป็น Arch Fit อ่ะ ใครที่ไม่คุ้นกับ Arch Fit เนี่ยจะรู้สึกว่าถูกดันอุ้งเท้า แต่ถ้าวิ่งไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มชินแล้วก็ตัว Arch Fit มันก็จะปรับเข้าที่เข้าทางของมันนะครับ จะรู้สึกเลยว่ามีอะไรมาเสริมบริเวณอุ้งเท้าด้านในครับ Arch Fit อันนี้มันเป็น character ของเขานะครับ โอเค กลิ้งเลย เป็นอันเนี้ยสัมผัสได้ถึงความกลิ้ง ที่เคยสัมผัสจากตัว Go Run Dry มาก่อนนะครับ Feeling Foam เป็นยังไง ใกล้เคียงกับตัว Tempo มีความนุ่มไม่ยวบนะครับ ออกแนวไปทางแน่นนิดหนึ่งนะครับ แต่จะนุ่ม แต่ผมคิดว่านุ่มมากกว่าตัวของ Tempo นะ นุ่มกว่านิดนึงนะ โอเค กลิ้งเท้าได้ อ่ะ sizing ของรองเท้าคู่นี้นะครับ เบื้องต้นนะ10 US ผมใส่ 10 US นะครับ ก็พอดีเหมือนกับ ใช่ พอดีพอดีเลย เหมือนกับใส่ Tempo นะครับก็ตรงไซส์ได้ตรงไซส์ได้ แต่ผมมาบวกมา 1.5 เท้าผมยาว 26.5 ผมใส่ 28 เซนบวกมา 1.5 แล้วพอดีพอดีเหมือนกับที่ใส่แบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วก็รองเท้ารุ่นหนึ่งของ Skechers ด้วย sizing ประมาณนี้ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักหน่อยนะ Aero Spark 10 US จะหนักเท่าไหร่นะครับ Tempo เนี่ย 250 Spark ล่ะ 283 283 283 283 ครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 33 กรัม 283 เพิ่มมาประมาณ 33 กรัมนะครับ 10 US ของรุ่นนี้ Skechers Aero Spark นะครับ 5,290 บาท ก็5,900 ต่างกัน 700 นะครับ โฟมก็คนละตัวนี้เป็น Hyperburst Pro อันนี้เป็น Hyperburst Ice ธรรมดา มี Arch Fit ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบแล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่า Skechers Aero Spark เนี่ย Feeling เป็นยังไงบ้าง และน่าจะเหมาะกับใครบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นบอกได้เลยว่า Daily Trainer แน่ๆ แต่จะซิ่งได้หรือเปล่าเนี่ย ว่ากันอีกเรื่องครับผม โอเค คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ แกะกล่องรอรีวิว Skechers Aero Spark